มาดูไมโคร ครับเจอวัตถุโบราณครับ นี่ครับบ้านพ่ออนุครับผม นี่ครับ เจอก้อนหินขนาดใหญ่ครับอยู่ อ่าจะลอกลอกสระเจอครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูครับ นี่ครับ ลอก ลอกทุ่งนาครับ นี่ครับ เราจะมาดูครับวัตถุ โบราณครับ นะครับแมคโคร ทีมงาน มังกรสุรินทร์ครับ นี่ครับ ไม่เจอ เจอบังบังครับบังจัด จัดเต็มเลยครับบัง นี่ครับ มาดูเพียบเลยครับหนุ่ม นี่ครับเสียโยครับเสียโย นี่ครับ ทีมงานมังกรสุรินทร์ครับ นี่ครับ นี่ครับผม ทีมงานมังกรสุรินทร์ครับ นี่ครับ เลยเสียเบียร์ครับ นี่ครับแมคโคร นี่ครับ มาดู
ฟ้าบอกให้เบิร์ตโทรหาพี่ตั้งนานแล้วมันไม่
เออ
ไม่โทรมา
นี่ครับเจอวัตถุโบราณครับผม
ฮะ เออใช่
ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนก้อนหินอยู่ตรงไหน
ฮะ
นี่เหรอ
ใช่
นี่อยู่ตรงไหน นี่หมดเลยบอก
ทำไมมันถึงมีนะ
สมัยแต่ก่อนนะ ทางโบราณนะ
ก็แรกตักเอาไม่โคตักจะใส่รถดำแล้วมันใส่ผิด จะเอาข้างไว้ผมไปข้างที่มันตกไปได้
อ๋อ คือเขาไม่ให้ใส่ใช่ไหม
ลองใส่ดูแล้วมันใส่ไม่ได้ไงใส่ผิดแล้วมันรูกระบะมันเบี้ยว
อ๋อ
ก็เลยต้องเอารถรถอะไรมา
ไหนอยู่ตรงไหนตรงนู้นเหรอ นี่ครับ โดยทีมงานมังกรสุรินทร์ครับผม เจอวัตถุของโบราณครับเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ครับ นี่ครับ ตักตักใส่รถครับแต่ใส่ไม่ได้ครับ
มาวินนะไปอาบน้ำมาวินนะ
นี่ครับ นี่ครับ ทำ ทำทางให้
ทำเป็นที่ท่องเที่ยวเลยโยม
นี่ครับ
พระโลกใจแบบนี้เลย พระใต้น้ำ
นี่ก็ว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
เมาแน่นี่เมานอนอะไรอยู่
ให้มีคนมากราบไหว้ได้นะครับนี่ มาชม
เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์มาเลย ดูไม่ค่อยใช่ไหม
น่าจะน่าจะขุดสระแล้วครับเจอวัตถุโบราณ นี่มาดูกันเต็มเลยครับ
เด็กจะแอบเอาคำโบราณแน่เลย
เออ นี่ครับเสียก็ขุดขุดเจอครับผมนี่ครับ
โย
โดยแมคโครทีมงานมังกรสุรินทร์ครับ นี่เบียร์อยู่ตรงนั้นบ่ใช่ไหม ผมเบียร์อยู่ตรงนั้นบ่
แต่เจ๊ว่าโควิดก็ไม่มีติดเลยหายหมด แต่ขวดเดียวว่าแทบปะเต็มเลย
ก็จบมาเพียงเท่านี้ก่อนครับ
มากินดูกันแกหวาน
นี่ เขาไม่เคยเห็นวัตถุโบราณมามาดูกันเต็มเลยครับ
นี่นี่นี่จะให้พอพระมาทำ
เป็นก้อนหินขนาดใหญ่นะครับ ไม่รู้ เกิดขึ้นได้ยังไงครับนี่ มาดูกันเต็มนะครับ มีทั้งพระทั้งโยมครับนี่ ทำงานเจิมมาครับนี่
จังหวะพ่อเจิมอย่าอย่า
เจิมก่อนครับ นิมนต์พระมาจากวัด ตามอครับ วัดป่าตามอ เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ทีมงานมังกรสุรินทร์ครับ นี่เจอก้อนหินขนาดใหญ่ครับ ก้อนหินหลายลูกครับ นี่ครับ แมคโครเอาขึ้นรถดำ แมคโครจะคว่ำครับนี่ นี่เป็นก้อนหินตัวนี้ครับ นี่ทีมงาน มังกรสุรินทร์ครับ ตอนนี้กำลังเจิมอยู่ครับ ดูเป็นสิริมงคลครับ
เออแผ่นปืนเลย บอลเนี่ยพื้นไหม นี่ทางนี้พี่แม่แนวนี้เราพื้นก็นี่
ก้อนใหญ่แล้วเนี่ยมัน
นี่ นะเจ้านี่เสียปืนกินเลยอ่ะ
นี่
เอาเลยได้มาเปียก
แถวนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอครับ เพิ่งเห็นนะครับครั้งแรกครับนี่ ก้อนหิน นี่ ผู้ชมเยอะแล้วครับผู้ชมเยอะมาก ผู้ชม ผู้ชมเยอะมากครับ นี่ครับ นี่หมายเลขรถครับนี่ เฮ็ดของ สามหนึ่งสาม ดีสอง จี ซี ครับ นี่เจ้าของนาครับ ตะเล กลัวร้อยปีพันปีวันนี้
เออเป็นพันปีเลย วืนมาในกันเซงยี่สร้างวืนกันปวดที่เกาะวืนเลย
ต้องเอาไว้ข้างล่างครับเอาขึ้นมาไม่ได้ครับ นี่ทีมงาน มังกรสุรินทร์ครับ
มันมาใส่เอาตัวเลย คอยคอยไม่ได้ครับคอยจุดนั้น มามาเอาหนึ่งสามไหนมีมีมีสามยิงเลย ยิงเลย เอ๊ะตามเวลาตัว